DJI Osmo 360 กล้องที่เป็นทุกอย่างให้ทุกคนแล้ว ที่ถ่ายวิดีโอภาพนิ่งแบบ 360 องศา เก็บได้ทุกโมเมนต์รอบตัว สร้างสรรค์มุมทำคลิปได้สนุกให้น่าสนใจ ปั้นช็อตสวยๆ ได้อย่างน่าตื่นเต้น ไฟล์สีสวยแบบไม่ต้องเกรดเพิ่มก็สวยได้ feel ต่างประเทศแล้ว ทำวิดีโอ transition ให้ดู seamless จากอีกที่สู่อีกที่ได้ต่อเนื่อง ถ่ายในที่แสงน้อยได้ใสสว่าง ถ่ายมุมเลนส์เดี่ยวก็สบาย เปลี่ยนมุมได้ง่ายแค่ปลายนิ้ว เซ็นเซอร์ใหญ่จะย้อนแสงมากแสงน้อยก็หายห่วง นี่คือกล้องแอคชั่น 360 องศาที่ถ่ายได้สนุกครบทุกฟีเจอร์ฟังก์ชัน จบทุกอย่างในตัวเดียวแบบ all in one ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันครับว่ากล้องตัวนี้น่าใช้ขนาดไหน กดติดตามพวกเรา 2 คน BankBlue ไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วก็ไปชมกันเลยครับ หลังจากที่ DJI นะครับเปิดตัวกล้อง 360 องศาตัวแรกของทางค่ายไป ทางร้าน Snapshot นะครับก็ใจดีให้ผมยืมมาลองใช้งานในไลฟ์สไตล์ของผม และการทำคอนเทนต์ต่างๆของผมนะครับได้ประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว ทั้งในมุมมองเดินถ่ายรูปแบบ POV นะครับมุมเดิน vlog ในเมือง หรือจะเป็นการทำ B-roll สร้างสรรค์ให้วิดีโอของผมนะครับดูน่าสนใจน่าตื่นเต้นขึ้นอะไรแบบนี้นะครับในชุดที่ผมได้มานะครับก็จะเป็นชุด Adventure Combo ชอบตรงที่มีอุปกรณ์ที่จำเป็นให้มาครบๆเลยนะครับอย่างไม้ Invisible Selfie Stick ขนาดที่ยืดยาวได้ 1.2 เมตรนะครับ Adapter Mount ที่เป็นแบบเดียวกับ Action 5 Pro และเป็นแม่เหล็กช่วยให้ติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ได้สะดวก แต่ผมใช้แล้วบางทีก็ไม่ลงล็อกบ้าง ยังต้องคอยดูให้แน่ใจว่ามันลงล็อกอยู่นะครับ ตัวยางครอบหน้าเลนส์ Rubber Lens Protector นะครับที่สวมหรือถอดออกได้สะดวก เพราะถึงเขาจะให้ซองผ้ามาเนี่ยพร้อมช่องเก็บของเล็กๆ ด้านในมาให้แล้วด้วยก็ตามนะครับ แต่ผมมองว่าการครอบแบบนี้เนี่ยสะดวกสุดแล้วนะเพราะใส่กระเป๋าผ้าไว้นะครับผมจะรู้สึกว่าฝุ่นเนี่ยจะมาจับที่หน้าเลนส์ได้เยอะกว่าการสวมแบบนี้นะ และถ้าเราใส่ยางครอบไว้แบบนี้นะครับเราก็จะใส่กระเป๋าผ้าไปไม่ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับในชุดนี้เขาให้แบตเรามาถึง 3 ก้อน และมีเคสชาร์จมาให้ด้วย ช่วยให้เราสามารถชาร์จแบตพร้อมกันหลายก้อนในครั้งเดียวได้ทำให้ quality of life นะครับในการออกไปถ่ายข้างนอกเนี่ยใช้งานได้สะดวกหมดห่วงเรื่องแบตไปได้ดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะ มาดูที่ตัวกล้อง DJI Osmo 360 กันเลยนะครับ ผิวสัมผัสของตัวกล้องเขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับตัว Pocket 3 ที่มีความ plasticky กว่านะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบตัว Action 5 Pro เลยนะ ที่มีความทนทานได้แน่ แต่แค่ส่วน body นะครับ อย่าลืมว่านี่คือกล้อง 360 นะครับ ที่หน้าเลนส์เนี่ยเขาจะนูนยื่นออกมานะครับ มีโอกาสที่เลนส์เนี่ยจะโดนอะไรเป็นรอยได้ง่ายนะ หรือแม้แต่ตอนสวมยางครอบแบบนี้นะครับ ถ้ามีเม็ดฝุ่นทรายจับอยู่ตรงขอบยางเนี่ยแล้วเราสวมเข้าไป มันมีโอกาสที่จะไปขูดหน้าเลนส์ได้อยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องระวังนะ แต่เอาจริงๆนะครับผมคิดว่าเขาคงไม่ได้ออกแบบมาให้หน้าเลนส์มันอ่อนแอมากขนาดนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวนะครับคิดว่ายังไงก็ต้องระวัง ซึ่งเราไม่สามารถถอดเปลี่ยนเลนส์ได้เองเหมือนอีกค่ายหนึ่งนะครับ ถ้าเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราต้องส่งซ่อมอย่างเดียวเลยนะ ถัดมาดูที่หน้าจอ 2 นิ้วทัชสกรีนได้อย่างลื่นไหลนะครับ มีขนาดเท่ากันกับตัว Pocket 3 เลย ใครใช้ DJI มาก่อนเนี่ยก็คุ้นเคยดีเลยนะครับ UI เนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่ด้วยความที่หน้าจอเป็นแบบแนวนอนแบบนี้นะครับ เวลาที่เรายืดไม้ยาวออกไปแบบนี้นะครับ มันดูมอนิเตอร์หน้าจอลำบากอยู่นะครับ แต่อย่างว่าแหละนะ ข้อดีของกล้อง 360 ถ่ายไปก่อนมา reframe ทีหลังได้ ไม่ต้องกลัวภาพเอียงล้มด้วยนะครับ และไม้เนี่ยก็ไม่ติดเข้าเฟรมของเรามาแบบไม่ต้องลบเองด้วยนะ เพียงแค่เราต้องคอยถือให้ไม้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการไว้นะครับ อย่างถ้าถ่ายเซลฟี่ตัวเองไว้นะครับ ก็พยายามให้กล้องเนี่ยอยู่ระดับเดียวกับหน้าอกหรือตำแหน่งหน้าของเราไว้จะดีกว่านะครับ นอกจากที่เราจะถ่ายมุมสูงแบบ Gen 4 อะไรแบบนั้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าซอฟต์แวร์ของเขานะครับยังทำการ stitching อ่ะหรือการเชื่อมภาพจากเลนส์ทั้งสองฝั่งมาได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ที่แบบยังเห็นปลายด้ามไม้ลางๆ ตรงที่มือของผมนะครับ และมือของผมเนี่ยก็โดนตัดแบ่งออกไปจนสังเกตได้ว่ามือสั้นลงอยู่นะครับ แต่ก็เข้าใจว่าเป็นตัวแรกและเฟิร์มแวร์ตัวแรกอยู่ด้วยนะครับ คงต้องให้เวลาพัฒนาในส่วนนี้กันต่อไปดูนะครับ และเราหากใช้โหมด Single Lens ที่เป็นการถ่ายแบบเลนส์เดี่ยวด้วยแล้วนะครับ ก็จะใช้ตัว Adapter Mount ที่เขาให้มาเนี่ย นอกจากจะเป็น Magnetic Quick Release ด้วยแล้วนะครับ เรายังสามารถกดปุ่มทางด้านหลังอะแดปเตอร์นะครับ เพื่อพับมุมกล้องขึ้นมาถ่ายเซลฟี่เราในโหมดเลนส์เดี่ยวแบบนี้ได้ แต่ตัวไม้เนี่ยจะไม่ได้ถูกซ่อนหายไปนะครับ และถึงจะใช้โหมด 360 องศาถ่ายแล้วพับตัวกล้องขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไม้ก็จะไม่หายไปนะครับ เพราะที่ไม้หายไปแบบนี้ได้เนี่ยคือใช้หลักการที่ไม้อะมันอยู่ในจุดบอดของเลนส์ทั้งสองฝั่งนะครับที่มีสีด้านรอบตัว ที่เราถ่ายแล้วเนี่ยหันด้านข้างทั้งสองฝั่งบนล่างของตัวกล้องใส่เนี่ยภาพมันจะถูกแบ่งออกไปแล้วเอามาเชื่อมต่อกัน หรือว่าที่เรียกว่า stitching นะครับ ซึ่งถ้าถ่ายใกล้ในระยะไม้ตอนนี้เนี่ยก็อาจจะดูเชื่อมต่อได้ไม่สมบูรณ์อย่างที่บอกไปก่อนหน้านะครับ ซึ่งด้วยขนาดที่เล็กของตัว body นะครับที่มีความสูงกว้างใกล้เคียงกับขนาดของบัตรเครดิตเนี่ยน้ำหนักของตัวกล้อง Osmo 360 นะครับก็เบาไปด้วย มีน้ำหนักตัวอยู่เพียงแค่ 183 กรัมนะครับถือถ่ายสบายได้ทั้งวันไม่เมื่อยเลย มาดูสเปคด้านในที่เป็นจุดเด่นของ Osmo 360 กันบ้างนะครับ เซ็นเซอร์รับภาพขนาดใหญ่แบบเดียวกับตัว Pocket 3 เลยที่มีขนาดระดับ 1 นิ้ว Imaging ทั้ง 2 ด้าน สามารถถ่ายวิดีโอ 360 องศาได้สูงสุดที่ 8K 50 เฟรม per second ด้วยคุณภาพสีไฟล์แบบ 10 บิต ที่ค่าสีเริ่มต้นแบบ normal เนี่ยก็เป็น 10 บิตแล้วนะครับ แต่ที่ผมชอบเลยนะครับ คือสีไฟล์ที่สวยถูกใจตัวผมและบูได้ตั้งแต่ตัว Pocket 3 แล้วอะคือ D-Log M 10 บิตนะครับ เอาจริงๆเนี่ยไม่ต้องเกรดสีนี่แหละสวยแล้วนะ มันได้ feel contrast ต่ำๆทำให้วันแดดจัดๆที่ประเทศไทยนะครับ มันดู soft ลงฟ้าใสๆเนี่ย มันทำให้ได้ feel เหมือนไปอยู่ต่างประเทศได้เลยอะผมใช้ขึ้น YouTube แบบไม่เกรดเป็นประจำเลยนะครับ หรือใครที่จะไปเกรดสีเติมแต่งเพิ่มเนี่ย ก็ทำได้สบายเลยนะครับ เพราะว่า Dynamic Range ของไฟล์เนี่ยมาเต็มแน่นอน และในโหมดวิดีโอแบบ Single Lens ที่กล้องจะทำตัวเหมือนเป็นกล้องแอคชั่นปกตินะครับ รับภาพจากเลนส์ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยถ่ายได้ขนาดถึง 5K 60 เฟรม per second นะครับ ที่สัดส่วน 4:3 ได้ แบบเอามาทำวิดีโอแนวตั้งหรือว่าแนวนอนได้สะดวกเลยนะ ระหว่างที่เราถ่ายนะครับ เราสามารถกดปุ่มสี่เหลี่ยมทางด้านขวาล่างตำแหน่งนี้นะครับ สลับ ภาพจากเลนส์หน้าไปอย่างเลนส์หลังได้โดยที่ไม่ต้องหมุนกล้องเหมือนกล้องแอคชั่นปกติได้ด้วยนะ แต่ปุ่มนี้นะครับเราก็สามารถ custom function เป็นคำสั่งอื่นได้เช่นกันนะครับ และในโหมดเลนส์เดี่ยวนี้นะครับเราก็สามารถเลือกใช้งานระบบกันสั่นได้แบบปิดได้ด้วยนะ ที่เราจะได้ภาพที่กว้างที่สุดของเลนส์แต่ก็จะเสียระบบกันสั่นไปนะครับเพื่อที่ใครอยากได้แบบมุมกว้างสุดที่ตั้งถ่ายนิ่งๆ อะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ถัดมาก็เป็นระบบกันสั่นแบบ Rock Steady ที่ภาพจะถูก crop เข้านิดหนึ่งและช่วยเรื่องการสั่นที่ทำได้ยอดเยี่ยมในสมัยนี้อยู่แล้วนะครับ และแบบสุดท้ายนะครับ Horizon Steady ที่เราถือไม้ยังไงเนี่ยภาพก็ไม่เอียงล้มได้แบบเดียวกับโหมด Panoramic Video เลย แต่ภาพก็ถูก crop เข้าไปเยอะที่สุดในโหมดนี้นะครับ นอกจากนี้ตัว DJI Osmo 360 นะครับยังเข้า Photo Mode ไปเก็บภาพนิ่งมาแบบ 360 องศาได้ถึง 120 ล้านพิกเซลเลยนะ เอามาหมุนปรับแต่งสร้างสรรค์มุมภาพนิ่งได้ เหมือนที่ทำ reframe ในวิดีโอแบบเดียวกันเลยนะครับ เวลาที่เราไปนั่งกินข้าวใช้เวลากับครอบครัวอะไรแบบนี้เนี่ยก็ถ่ายมาช็อตเดียวได้ครบทั้งโต๊ะเลยนะ และมีโหมดอื่นๆ ให้เราเลือกใช้งานได้อย่างหลากหลาย ถ่ายทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับได้สนุกมากขึ้น อย่างโหมด Boost Video แบบถ่ายเลนส์เดียวนะครับ คุณภาพอยู่ที่ 4K 120 frame per second นะครับ เอามาทำ slow motion เนี่ยได้สะดวกเลยนะครับ แถมได้ภาพที่กว้างถึง 170 องศาเลยทีเดียวนะ ถัดมาในโหมดเซลฟี่นะครับที่กล้องจะถ่ายแบบ 360 องศานั่นแหละนะครับ เหมาะกับการเดินถือถ่ายแบบเน้นตัวเรา เพราะภาพที่ได้ออกมาจากตัวกล้องนะครับ จะจับตัวเราไว้อยู่กลางเฟรมตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะถือไม้ระดับองศาไหนก็ตามนะ ซึ่งในไฟล์จากโหมดนี้นะครับ เราจะเอามา reframe ไม่ได้นะครับ เสียดายที่น่าจะออกมาเป็น MP4 ให้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าไหนๆเนี่ยก็ reframe ไม่ได้แล้วใช่ไหมเรายังต้องเข้าไป Export ออกมาเป็น MP4 ก่อนอยู่อีกเนี่ย หรือไม่ก็น่าจะให้เป็นแบบ 2 ไฟล์แยกมาเลยนะครับ ไฟล์หนึ่งพร้อมใช้งาน อีกไฟล์หนึ่งไว้ reframe อะไรแบบนี้เนี่ย ก็จะสะดวกและก็เป็นทางเลือกในการใช้งานไฟล์ได้นะครับ ถัดมาคือโหมด Vortex นะครับ ที่ต้องมีไม้อีกแบบหนึ่งเอาไว้เหวี่ยงตัวกล้องนะครับ เพื่อทำ Super Slow Motion ที่ทำได้ถึง 240 frame per second เลยทีเดียว ส่วนโหมด Timelapse และก็ Hyperlapse นะครับ ที่เราถ่ายได้คุณภาพ 8K 30 frame per second ได้ แต่ว่าจะเป็นการถ่ายแบบ 360 องศามาเลยนะครับ เราสามารถนำไฟล์ทั้ง Hyperlapse และก็ Timelapse เนี่ยมา reframe สร้างสรรค์มุมภาพต่างๆ ได้ตลอดทั้งช่วงภาพที่เราบันทึกมาได้เลยนะครับ และโหมดที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับนั่นคือโหมด Super Night ที่หลาย ๆ คนได้รีวิวไปช่วงเปิดตัวแรก ๆ ก็อาจจะไม่ได้ลองกันใช่ไหมเพราะเฟิร์มแวร์เขาก็เพิ่งเข้ามาให้อัปเดตใช้งานตอนวางขายแล้วนะครับ ก็เป็นโหมดที่เหมาะสำหรับการถ่ายในที่แสงน้อยกลางคืนได้คุณภาพที่ 8K 30 frame per second ซึ่งสีของโหมดนี้นะครับ เราจะเลือกได้เพียงแค่ normal 10 บิตนะครับ ผมมองว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ เพราะด้วยความที่เซ็นเซอร์รับภาพใหญ่ขนาด 1 นิ้วทั้งสองฝั่งด้วยแล้วนะครับ อย่างฟุตนี้เนี่ยตอนที่ผมไปถ่ายจริงนะครับ มันมืดมากนะทุกคน แต่พอเราเก็บไฟล์มาแล้วเนี่ยมานั่งดูเนี่ยมันช่วยให้ภาพสว่างใสดีขึ้นเลยนะ และผมถ่ายวิวแบบ panoramic กับ Super Night Mode มาเทียบให้เพื่อนๆดูความแตกต่างกันด้วยนะครับ แต่ตัว Super Night Mode เนี่ยผมสังเกตว่ามันจะมีอาการ jitter เบลอสั่นตามแสงไฟต่างๆ อยู่นะครับ และจากทุกโหมดที่ว่ามานี้นะ จะบอกว่าเราต้องเข้าไปปรับแต่งตั้งค่าต่างๆ ภายในโหมดเองทุกโหมดด้วยนะเพื่อนๆ อย่างถ้าผมอยากปรับลดความคมรายละเอียดของภาพเป็น texture -2 นะครับ ก็ต้องเข้าไปปรับทีละโหมดเอาเองนะ น่าจะเป็น option กลางที่เราสามารถ apply to all mode ไปเลยเนี่ย น่าจะดีกว่านะครับ มาพูดถึงในเรื่องเสียงไมค์จากตัว DJI Osmo 360 กันบ้างนะครับ ที่มีไมค์4ตำแหน่งทางด้านหน้า 1 ตำแหน่งนะครับ ด้านหลัง 1 ตำแหน่ง แล้วก็ทางด้านบนเนี่ยอีก 2 จุดด้วยกันนะครับ จากที่ผมไปลองมาที่ Skywalk ช่องนนทรีนะครับ จะเป็นการยืดไม้ออกไปห่างจากตัวเนี่ยประมาณ 1 เมตรนะครับ ยังไงเพื่อนๆไปลองฟังกันดูนะว่าทุกโหมดทุกไมค์เนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ตอนนี้เป็นการทดสอบระบบเสียงไมค์นะครับ ผมปิดเป็นแบบ off เลยนะครับ ไม่มีระบบช่วยกรองเสียงลมอะไรเลยนะครับ ถ่ายด้วยโหมด Panoramic Video 360 องศานะครับ ถัดมานะครับเป็นระบบเสียงไมค์เป็นแบบ smart นะครับ ก็อันนี้เริ่มที่จะช่วยกรองเสียงลมเสียงอะไรพวกนี้แล้วนะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณภาพเสียงที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมเปิดเป็นแบบ standard หมดเลยนะ ถัดมานะครับเป็นระบบเสียงไมค์เป็นแบบ standard นะครับ ก็ที่ผมใช้เป็นปกติเนาะ แต่ว่าใช้ก่อนที่จะเข้าไปฟังนะ <laughs> ว่าอันไหนมันจะดีที่สุดนะครับ เพื่อนๆชอบระบบเสียงไมค์ตัวไหนมาคอมเมนต์ให้ผมฟังได้ด้วยนะครับ ระบบเสียงไมค์สุดท้ายนะครับคือ High นะ อันนี้คิดว่าน่าจะช่วยกรองเสียงในเรื่องของ ambient เสียงลมเข้าไปได้เยอะเลยนะ เดี๋ยวถ้าข้างบนด้านบน rooftop ของตึกมหานครมีให้ทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบอีกทีว่ามันจะช่วยกรองเสียงลมได้ดีขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องนนทรีสกายวอล์กนะ ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียง traffic เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับ ตัว DJI Osmo 360 เนี่ยก็ใช้ Ecosystem ของทาง DJI ที่มีเองได้เนี่ยผมชอบมากเลยจุดนี้ ที่ออกแบบมาให้ใช้ไมค์ไร้สายอย่าง DJI Mic Mini หรือว่าตัว DJI Mic 2 นะครับ เชื่อมต่อได้โดยตรงเข้ากับตัวกล้อง โดยที่ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมให้หนักหรือว่าเกะกะด้วยนะครับ เชื่อมต่อก็ง่ายมาก แค่เข้าไปที่เมนูไมค์นะครับ แต่ที่หน้าจอ TX1 หรือว่าตัว TX2 นะครับ แล้วเปิดไมค์ที่เราต้องการเชื่อมต่อ แล้วกดปุ่ม pairing ที่ตัวไมค์ค้างไว้นะครับ แค่นี้เนี่ยก็จับคู่เชื่อมต่อใช้งานไมค์ได้เลย ที่สำคัญนะครับ สามารถใช้ตัว DJI Mic Mini และก็ตัว DJI Mic 2 เป็นไมค์1หรือไมค์2พร้อมกันได้อีกด้วยนะ นอกจากนี้เรายังสามารถปรับแต่งตั้งค่าไมค์ของทั้ง 2 รุ่นได้แบบละเอียด แบบที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อตัวไมค์เข้ากับแอปในมือถือได้เลยอะสะดวกมากๆนะครับ ผมมีทดสอบเสียงไมค์ทั้ง 2 ตัวมาให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะ ไปลองฟังกันดูได้เลยครับ
ตอนนี้ผมติด DJI Mic Mini นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือพอเราเชื่อมต่อ Ecosystem ตัวไมค์กับตัว DJI Osmo 360 เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถกด สั่งให้ Record ผ่านตัว DJI Mic ได้ด้วยนะมือลงมา ถ่ายที่หน้าจอปึ๊บผมกด Pairing นะครับ คือ Record ปะ คือ Record เลยใช่ปะ ขอเช็คดูนะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเรามาทดสอบด้วยเสียงไมค์จาก DJI Mic Mini นะครับ ผมห่างจากตัวกล้องมาแล้ว นะ เดี๋ยวเราเดินหันหลังแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะดูสัญญาณเสียงว่ามันเป็นไงนะครับ เสียงมันจะขาดหายไหม เดี๋ยวผมจะเดินไปจนถึงมุมทางด้านนู้นแล้วกัน นะ ตอนนี้เดี๋ยว ผมอยู่ที่ช่องนนทรีไทยนะก็จะมีเสียง ambient เสียงผู้คนเสียง traffic นะ วันนี้เรามาถ่ายทำกันที่ช่องนนทรีนะครับ ในวันอาทิตย์ช่วงงาน4 โมงนะ เราจะขึ้นไปที่ด้านบนตึกมหานครนะครับ ขึ้นไปบริเวณ rooftop เลย เพื่อที่จะทำคอนเทนต์ตัว 360 ตัวนี้นี่แหละนะ ก็อันนี้ผมหันหน้าเข้าตัวไมค์แล้ว เมื่อกี้เราหันหลังให้ตัวไมค์นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบสัญญาณไปในตัวด้วยนะครับ ว่า DJI Mic Mini เนี่ย ให้สัญญาณที่ได้ไกลไหมนะครับ และคุณภาพเสียงนี้เป็นยังไง ก็เดี๋ยวเราจะทดสอบด้วย DJI Mic 2 ด้วยนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อพร้อมกัน 2 ตัวได้ด้วยนะสำหรับตัว Ecosystem นี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองทดสอบ DJI Mic 2 กันครับผมถอยออกมาแล้วนะครับ กับตัว DJI Mic 2 เชื่อมต่อกับตัว DJI Osmo 360 นะครับ เดี๋ยวผมเดินหันหลังให้นะ เพื่อที่จะทดสอบสัญญาณ ว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่กลางแยกเนาะมันอาจจะไม่ได้พลุกพล่านหรือว่ามีสัญญาณ อะไรมาก แต่ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยสัญญาณก็น่าจะชุมนะครับหันหลังให้ตัวกล้องอยู่นะ เดินออกมาแบบจาก ก็คือข้ามแยกนึงอ่ะ ว่าง่ายๆนะครับ จากหัวมุมนึงมาสู่อีกหัวมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็4 โมงป่าแล้ว เดี๋ยวเราทดสอบตรงนี้เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับขึ้นไปตรงบริเวณ rooftop ตึกมหานครนะครับ เพื่อที่จะมาทำคอนเทนต์ DJI Osmo 360 ในวันนี้เลยโดยเฉพาะเลยนะ ก็เพื่อที่จะเก็บช่วง sunset ด้านบนด้วย โชคดีที่วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฟ้ายังมีให้เห็นนะ มีเมฆ มี texture ให้เราสามารถเห็นรายละเอียดของภาพต่างๆ ได้ มีสีสันของท้องฟ้า ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ ก็ เดี๋ยว ตอนนี้ผมยังใช้ตัว DJI Mic 2 อยู่นะครับ เสียงเริ่มหายแล้ว <laughs> นะ โอเค อันนี้ก็เป็นจบการทดสอบสำหรับตัว DJI Mic 2 กับ DJI Osmo 360 ครับ
นอกจากนี้ Ecosystem ของทาง DJI นะครับ ก็ส่งผลถึงตัวแบตด้วยเช่นกัน ที่เขาใช้ตัวแบตขนาดเดียวกับตัว Action 5 Pro เลยนะครับ ที่มีขนาด 1,950 มิลลิแอมป์อนะครับ และตัวแบตเนี่ยก็มีขนาดเล็กนะครับ เลยเป็นผลดีทำให้น้ำหนักตัว body ของเขานะครับ รวมออกมาได้เบาด้วยนะ คือใครที่มี Action 5 Pro อยู่แล้วนะครับ ได้ Osmo 360 แบบชุด Adventure Combo แบบนี้มาเพิ่มเนี่ย ก็จะมีแบตรวมถึง 6 ก้อนเลยทีเดียวนะ ที่เขาเคลมไว้ด้วยว่าถ้าถ่าย 360 องศาแบบ 8K 30 เฟรมเนี่ย จะสามารถถ่ายได้ถึง 100 นาทีเลยทีเดียวนะ แต่ที่ผมพาเอาไปถ่ายที่ Skywalk ช่องนนทรีและก็ตึกมหานครมานะครับ เริ่มถ่ายตั้งแต่บ่าย3โมงครึ่งถ่ายมาเยอะมากเลยนะเพื่อนๆทั้งแบบ panoramic วิดีโอ single lens ภาพนิ่ง ทดสอบไมค์กันสั่น Timelapse กลางแจ้งอีก 20 นาที Hyperlapse เดินกันยาวๆ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับผมจะถ่ายที่คุณภาพแบบ 8K 25 เฟรมนะครับ แบตก้อนแรกนะครับเหลือ 1%ตอน6โมง15 นาที ไม่เจอการแจ้งเตือน heat หรือว่ากล้องดับหยุดถ่ายเลยนะครับ แต่วันแรกๆที่ผมได้กล้องมาแล้วพาไปห้อยคอถ่ายมุม POV ไป photo walk ถ่าย street กลางแดด และถ่ายแบบ 8K 50 เฟรมเลยนะครับ ก็พบว่ามีการแจ้งเตือน heat ให้เห็นอยู่นะครับ แต่ถ้าไม่ได้เอาไฟล์มาทำ slow แบบถ่ายทั่วไปเดิน vlog ผมว่าถ่ายแบบ 25 เฟรมเนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ และจากที่สังเกตวันที่ตึกมหานครนะครับ พอผมเปลี่ยนเป็นแบตก้อนที่ 2 แล้วนะครับ แล้วเป็นช่วงที่แสงน้อยที่ต้องใช้โหมด Super Night 8K 25 เฟรม per second แล้วด้วยเนี่ย ดูแบตจะลดลงไวกว่าโหมด Panoramic Video ปกติด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบสำหรับกล้องของทาง DJI ที่ปล่อยมาในช่วงนี้เลยนะครับ คือการที่เขามี internal storage ในตัวให้มาถึง 105.6 จิกนะครับ ให้มาเยอะอยู่นะ คือใครที่ชอบลืมเมมเนี่ยก็หมดห่วงเรื่องนี้ไปได้เลยนะ เพราะจากที่ผมไปถ่ายที่ตึกมหานครมานั้นนะครับ ไฟล์ทั้งหมดเขาอยู่ที่ 87 กิกเท่านั้น ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับจุดนี้ และเรื่องแอปพลิเคชันนะครับที่ผมใช้ reframe สำหรับตัว DJI Osmo 360 เลยนะ จะเป็น DJI Studio บน Mac นะครับ รู้สึกว่าใช้งานได้ถนัดกว่าตัวแอป DJI Mimo บนสมาร์ทโฟนนะครับ ที่เราใช้เมาส์เลือกเฟรมอะไรได้แม่นยำกว่าบนมือถือ ไม่ต้องมานั่งก้มเพ่งให้เมื่อยคอปวดตาด้วยนะครับ ก็เข้าใจแหละนะครับว่าเพิ่งปล่อยตัวแอป DJI Studio ออกมาครั้งแรกเนี่ย คือเขามีอะไรให้ปรับแต่งได้ครบตามที่ควรที่จะมีเวลาที่เรามานั่ง reframe ปรับภาพ ปรับมุม ปรับเสียง ปรับสี ปรับ speed อะไรก็จริง ก็มีให้ครบ แต่อยากให้ตัวแอปของเขานะครับจำจุด reframe ของแต่ละไฟล์ที่เรา reframe ไปแล้วแยกเป็นแต่ละไฟล์ได้เลยคือการที่เขาไม่จำจุด reframe ให้เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันลำบาก ถ้าเราต้องกลับมาทำนั่ง reframe ใหม่ แล้วไฟล์นั้นน่ะเรา reframe ไว้อย่างดีแล้วอะเพราะถ้าเราลบออกไปจากไทม์ไลน์ด้านล่างของตัวแอปออกไปนะครับ ต้องกลับมา reframe ใหม่ทั้งหมด แล้วเราจะ reframe ได้เหมือนเดิมที่ทำไปไหมอ่ะ อันนี้น่าคิดนะครับ ไม่งั้นก็ต้อง create project ทุกไฟล์อย่างนี้เหรอ แอปมันจะจำเฉพาะจุดที่ reframe ที่อยู่บนไทม์ไลน์ด้านล่างแล้วเท่านั้นนะเพื่อนๆ ซึ่งเราจะต่อไฟล์ไทม์ไลน์ไปเหมือนตัดต่อมันก็ไม่ได้นะ ตอนกด play เล่น preview ก็กระตุกเวลาที่ช่วงต่อไฟล์กันแบบนี้นะครับ และถ้าต่อไทม์ไลน์ไปเรื่อยๆ เวลา export นะครับ มันก็จะเหมารวมมาทั้งไทม์ไลน์ มันไม่เหมือนกับคู่แข่งที่ทำไว้นะครับ ไม่ว่าเราจะกลับไปเปิดไฟล์ตอนไหนเนี่ย จุดที่เคย reframe ไว้เนี่ย มันจะยังคงอยู่ อย่างน้อยถ้าไม่มีอัปเดตตัวซอฟต์แวร์มาแน่ๆนะครับ จุด reframe ยังอยู่แน่นอน พูดถึงการกด play หรือว่า preview ไฟล์ด้วยแล้วนะเพื่อนๆ การที่เขาทำให้ติดตาม cursor mouse เนี่ย มันทำให้ภาพที่เล่นนะครับ หรือว่า preview เนี่ย เด้งไปเด้งมาลำบากระหว่างการเลือกจุดเฟรมหรือหาไฟล์หาเฟรมที่ต้องการมากเลยนะ ส่วนตัวของผมนะครับ อยากให้กดคลิกเลือกลาก preview เองซะมากกว่า ที่จะตาม cursor mouse นะครับ ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องรอดูการปรับปรุงในเวอร์ชันอนาคตกันต่อไปนะครับ จากที่ผมใช้ DJI Osmo 360 มานะครับ ผมมองว่าเป็นกล้องที่เหมาะกับคนที่ชอบถ่าย vlog ท่องเที่ยวทำกิจกรรมแอคชั่นที่เราอาจจะเจอ moment ที่ไม่คาดฝันระหว่างเดินทางขับรถ แล้วกล้องเนี่ยมันช่วยเก็บภาพรอบตัวแบบ 360 องศา บันทึกช่วงเวลาสำคัญที่อยู่รอบตัวของเราช่วงนั้น มาให้เราได้สร้างสรรค์แต่งเติมทำให้วิดีโอคอนเทนต์ของเราดูสนุกดูน่าตื่นเต้นขึ้น แบบบางจังหวะเราถ่ายไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวด้วยหรอกว่ามันมีแบบนี้อยู่นะ แต่พอมาย้อนดูมันมีบางอย่างที่น่าสนใจ เอามาใช้งานประกอบวิดีโอคอนเทนต์ของเราได้แบบอย่างไม่น่าเชื่อได้เลยนะครับ และส่วนตัวผมคิดว่า DJI Osmo 360 ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่ช่วยเรื่องการทำงานของผมได้เยอะเลยนะ สามารถเอามากางตั้งยืดขาถ่ายทำเบื้องหลังเวลาที่ผมออกไปถ่ายรูป เลือกมุมต่างๆ ได้ดีกว่าการใช้กล้องเลนส์เดี่ยวแบบเก็บได้ทั้งตัวบูและก็ตัวผมนะครับที่เป็นคนถือกล้องได้สะดวกทำได้ง่ายนะครับหรือว่าจะใส่เป็น POV ห้อยคอก็เอามา reframe มุมกล้องให้ขึ้นลงตามตำแหน่งการจับกล้องมุมเงยมุมกดอะไรได้สะดวก และการ reframe นะครับก็อาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นสักหน่อย แต่ถ้าได้ฟุตที่เอามาใช้เพิ่มการเล่าเรื่องให้เพื่อนๆทุกคนนะครับเห็นภาพได้มันก็ไม่น่ายากอะไรใช่ไหมเพราะตอนนี้ผมใช้งานได้บ่อยๆ แล้วเนี่ยก็เริ่มคล่องแล้วนะ แต่เอาจริงๆนะครับ ผมนั่ง reframe ฟุตต่างๆ ที่ถ่ายมาทั้งหมดให้เพื่อนๆเห็นในคลิปนี้เนี่ยรวมถึงที่อาจจะไม่ได้ใส่เข้ามาด้วยแล้วนะครับ นั่ง reframe ไปวันหนึ่งเต็มๆเลยนะ แล้วด้วยความที่เป็นไฟล์สีแบบ D-Log M 10bit นะครับ ส่วนตัวผมกับบูเนี่ยชอบมาก สวยแบบไม่ต้องเกรดสีเลยนะเพื่อนๆ ในหลายๆ คลิปนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตคลิปที่ผมใช้ Pocket 3 ถ่าย Insert ไว้นะครับ ก็จะไม่เกรดสีเลยนะ ปล่อยไปแบบนั้นเลย บวกกับเซ็นเซอร์รับภาพ 1 นิ้วทั้ง 2 ฝั่งทั้ง 2 ด้านนะครับ ก็หมดห่วงเรื่องแสงสี Dynamic Range ทั้งกลางวันกลางคืนไปได้เลย ที่สำคัญนะครับ พอผมได้ใช้กล้อง 360 แบบนี้นะครับ เริ่มมีประสบการณ์มากขึ้น ก็เริ่มสนุกนะครับ มีลูกเล่นให้เอาไปสร้างสรรค์เหมาะกับเป็นกล้องที่ถ่ายทำคอนเทนต์สนุกๆกับเพื่อนๆ หรือกับครอบครัวของเราได้นะครับ อย่างวันแม่ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย ผมก็พากล้องไปวางกลางโต๊ะกินข้าว ถ่ายรูปภาพนิ่งถ่ายวิดีโอนะครับ ชวนครอบครัวมาวิ่งเล่นรอบตัวกล้อง อุ้มหลานวิ่งวนเป็นเครื่องบินวนไปอะไรแบบนี้นะครับ เอามา reframe ง่ายๆ ใส่เพลงน่ารักน่ารักเนี่ย มันก็ทำให้เป็นวิดีโอที่พิเศษขึ้น ดูน่ารักได้ในวันสำคัญสำคัญได้ดีเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ DJI Osmo 360 กล้อง Action 360 องศาตัวนี้นะครับ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Snapshot Fortune Town ชั้น 2 ที่มี 2 ชุดให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันเลยนะครับ ชุด Set Standard นะครับอยู่ที่ราคา 14,290 บาท และชุด Set Adventure Combo นะครับที่ได้ของแถมทั้งหมดนี้ไปเลยนะ ราคาอยู่ที่ 18,090 บาทเท่านั้น ผมมองว่ายังไงชุด Adventure Combo นี้นะครับก็คุ้มสุดแล้วนะครับ ถ้าต้องไปซื้อแยกชุด Standard กับอุปกรณ์เพิ่มเติมเองเอาเนี่ยก็อาจจะใช้budget เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ หรือใครอยากลองใช้ที่ร้าน Snapshot นะครับเขาก็มีบริการให้เราเช่า DJI Osmo 360 ด้วยเช่นกันนะ ยังไงก็ลองเข้าไปทักที่ร้านกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่กำลังมองหากล้องวิดีโอที่ถ่ายได้ครบจบและสนุกแบบ all in one กันได้นะครับ ยังไงก็กดติดตาม subscribe ช่อง BankBlue ของเรา 2 คนไว้ด้วยนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ